ความบันเทิงประจำวันนี้ค่ะ
เขาคิดมุกมาใหม่เยอะเลย
แม่หน้าแดงหมดแล้ว แม่ว่าได้หน้าแดงค่ะแสงมันหลายซื้อ
คนทุกคนครับ อันนี้น้องซันนะครับ ไม่ใช่พ่อน้องซันนะครับ มันเป็นเฟซพ่อผมเฉยๆ ทุกคนก็ ว่ากันไปเนาะ หล่อขนาดนี้ผมหล่อกว่าพ่อผมเยอะ พ่อผมได้ผมนะ
อือหือ ไป meeting นะคะใครจะไป meeting นะคะ ใครจะไป meeting คือได้อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวนะ
ทุกคนครับ ตอนนี้เราพูดถึงเรื่องการ meeting วันที่ 19 นะครับ ที่ทุกคน รักเราสองคนหรือว่าติดตามเราสองคนอยากเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ แล้วก็ทีมงานแพรวพราวแสงทองแล้วก็ทีมงานลิเกน้องซันนะครับ ก็คือน้องเบนซ์เป็นตัวแทนมานะครับ ตอนนี้ก็จะไปกับน้องเบนซ์นะครับ ไปคู่กัน ซึ่งทุกคนครับ ทุกการ support ทุกคนคือกำลังใจของเรา แต่ครั้งนี้วันที่ 19 เราจะมีโปรมีรายละเอียดมาอธิบายให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง
หมุดขึ้นไหมดูให้ก่อน หมุดขึ้นไหมคะดูให้ก่อนได้ไหม
แล้วซันดูให้ด้วย
คือ add ไลน์อย่างเดียวไม่ต้องทักเพจอะไรนะคะเพราะว่าเพจใหญ่มันก็ใช้ไม่ได้แล้วคือตอนเนี้ยที่แพรว ปักหมุดคือไลน์ของน้องนุชนะคะใครที่มาต้องจองนะคะเพราะว่าถ้าไม่จองก็คือ แพรวไม่รับนะเพราะว่า มันต้องวางแผนนะคะเพราะว่าหนึ่งพื้นที่ไม่ใช่ของเราด้วยและแพรวก็ต้องจัดแจงว่าเก้าอี้โต๊ะอะไรต่างๆเงี้ยค่ะ แล้วก็ของที่ระลึกที่จะให้แฟนคลับ
ไม่เด้งเหรอ
ยังไง
ไม่มีอ่ะลิงก์มันไม่เด้งอ่ะ
เอามันบ่เด้งตีมันบ่เด้งดิบ่
บ่เด้งจ้า
บ่ มันคือบ่เด้งวะ
บอ
meeting 399นะคะใครที่อยากร่วม 399น้องบอกว่า
อ่ะ ตอนนี้ราคา
ถูกมาก คือแบบ เขาเคยขาย
ฟันธงแล้ว ราคาฟันธง แล้ว399
399มีของที่ระลึกให้
นะ งาน meeting นะอะไรนะเบ้นพิมพ์เลย งานอะไร
งาน meeting นะคะไม่ใช่งานมั่นนะ
ไม่เพลงเอ้ยแต่มีเพลงนี้นะอาจจะมีเพลงนี้ไง
ทำไมมันไม่ขึ้นน่ะ
ต้องลองใหม่ป่ะเหมือนตอนนี้เฟซระบบก็จะรวนๆหน่อยอย่างนี้แหละ
เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวลองหน่อย ว่าเด้งเลย นี่เนี่ย ราคา399ค่ะทุกคนเอาอย่างเงี้ยนะถ้าเราไปดูคอนเสิร์ตหน้างานทุกวันเนี้ยมันก็180 200แล้วอ่ะ ซื้อน้ำซื้อโน่นนี่เกี่ยวกับ200 300ละใช่ไหมไป
ครับ
งานทุกวันเนี้ย ไปหน้าเวทีคอนเสิร์ตอ่ะแต่ข้อพิเศษที่เราจะได้เจอกันก็คือที่แพร ตัดสินใจจัดวันที่19ก็คือแพรดูตารางงานแล้วว่า แพรไม่ว่างเลยจนถึงปีใหม่นู่นน่ะ มันก็คงไม่มีเวลาแล้วแพรก็ดูแบบ feedback จากบ้านคู่หรือว่าอะไรก็ตามที่เขาคอมเมนต์อะไรเงี้ยเหมือน ทุกคนก็อยากมาเจอค่ะอยากมาเจอ แล้วอีกอย่างก็คือแพรก็มีเขาเรียกว่าโปรเจกต์1 2 3 4 5 6 7 8คือคิดไว้แล้ว เราก็เลยอยากทำตัวนี้ก่อนเลยเพื่อที่เราจะได้เจอกันก็คือแฟนคลับจะได้มาเจอเราจะได้มาใกล้ชิดเราด้วย หนึ่งเราจะมีช่วงที่ถ่ายรูปอันนี้ครูเตอร์ก็เตรียมมาแล้วแบบไฟเฟยอะไรก็จะให้แบบให้มันสว่างให้มันสวยงามใครที่มาก็คือได้รูปที่สวยงามออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
และก็คือจะมีของฝากเป็นที่ระลึกแต่จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวแพรบอกอีกทีหนึ่ง
ครับ
มาติดตามกันเยอะๆนะ